พาม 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวคุยเรื่องเหม็น
ตัวอะไรอีกวะนะ พามพาม
เป็นรายการที่จะมานำเสนอข่าว เรื่องแปลกๆ เรื่องปยอ เรื่องติงตองของประเทศข้างบ้าน ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนั้นได้รับรู้กันนะนะ เออ
ตอนนี้ใครวะ หน้าตาคุ้นๆแฮะ
ก็ร่างทรงงูเขมรอะไรนั่นไงเพ่
อ๋อ ร่างทรงงูเห่าเขมรหางกระดิ่ง ว่าแต่ชุดร่างทรงงูเขมรของเขาหายไปไหนแล้ววะ
วันนี้นี่เขาไม่ได้เป็นร่างทรงงูเขมรละเพ่
อ้าว ทำไมวะ เทพงูเขมรเขาไม่ต่อสัญญาล่ะ
ไม่รู้เพ่ โดนเทพงูเขมรไล่ออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ แต่ที่รู้ๆ เขาเปลี่ยนร่างทรงใหม่ละเพ่
ฮ่า ได้หรือวะ คนเขมรเขาใช้ระบบอะไรในการเปลี่ยนร่างทรงวะ
น่าจะเป็นระบบย้ายค่ายเบอร์เดิมเพ่
นี่มันคน ไม่ใช่เบอร์ซิมโทรศัพท์ มาคราวนี้เขาเป็นร่างทรงอะไรวะ
เขาบอกว่าเป็นร่างทรงยักษ์เพ่
ยักษ์อะไรวะ
ไม่รู้เพ่ เขาบอกว่าเป็นแค่ร่างทรงยักษ์แค่นี้เลยเพ่
สงสัยเทพยักษ์เขมรตนนี้เพิ่งจะเข้าวงการร่างทรงใหม่ๆละมั้ง ถึงยังไม่มีชื่อ ว่าแต่ไอ้ซ่อง จากตรงนี้ไปถึงโรงพยาบาลบ้าเขมรมันกี่กิโลวะ
พี่เหมียวจะถามทำไมเพ่
ถ้ายังไม่มีคนพาเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้า เดี๋ยวกูขออาสาพาเข้าไปรักษาเอง จะได้เป็นคนปกติสักที แบบบ่ ว่าแต่ไอ้จ๊าด วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องแรกในวันนี้เป็นเรื่อง เราคนเขมรได้พายายที่ใส่ชุดเครื่องประดับเขมรโบราณ มาให้เหล่าเด็กๆ รุ่นใหม่ได้ดูว่า แต่ก่อนประเทศเขมรของเรานั้นได้มีการทอผ้าเพื่อเอามาทำชุดเครื่องนุ่งห่มที่มีลวดลายที่สวยงามมากขนาดไหน โดยเขาบอกว่าแต่ก่อนนั้นยายคนนี้ตอนสาวๆ นั่นสวยมาก แล้วก็มีฝีมือการทอผ้าเป็นเลิศ และคนเขมรก็บอกอีกว่า แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งหลักฐานที่เป็นพยานบุคคลที่เอามายืนยันต่อคนในงานนั้นได้ว่า ในยุคสมัยเขมรโบราณนั้น ประเทศเขมรของเรามีของดีมากมาย แล้วนี่คือหนึ่งของดีของเขมรที่เป็นช่างทอผ้าในตำนาน แล้วการแต่งกายของสาวเขมรในสมัยก่อนนั้น ก็แต่งกันแบบนี้ แล้วนี่คืองานที่เตรียมตัวที่จะจัดโชว์วัฒนธรรมเขมรในวันสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ยนะ และหนึ่งในนั้นคือการจัดแสดงโชว์ผ้าเขมรโบราณนั่นเอง
ไอ้ซ่อง คนสมัยก่อนเขมรเขาแต่งตัวกันแบบนี้เหรอวะ
ไม่รู้เพ่รู้แต่ว่าถ้ายายสมัยสาวๆแต่งตัวโชว์อกอะไรแบบนี้นี่หนุ่มๆอังกอร์ก็คงจะรักยายกันเพียบเลยเพ่
แล้วคนเขมรผู้หญิงสมัยก่อนเขาแต่งตัวกันแบบนี้เหรอวะไอ้ซ่อง มึงไปหารูปผู้หญิงเขมรสมัยก่อนมาดิ
หาเจอแล้วเพ่
ไหนวะ มันเหมือนกันหรือเปล่าวะ เอามาเปรียบเทียบดิ
นี่เลยเพ่
โอ้โห เหมือนกันเดะ
มันเหมือนกันตรงไหนเพ่ต่างกันริบริ้วเลยนี่
นั่นไง มึงไม่เข้าใจสายตาคนเขมรไง เองจะมองรูปแบบคนปกติที่เขามีปัญญาแบบทั่วไปไม่ได้ เองต้องมองในมุมมองของคนเขมร
แบบไหนเพ่
แบบคนบ้าอะ แล้วมึงจะเห็นว่าในคลิปกับในรูปนั้นชุดเหมือนกันเดะ แม่เบอ และอีกอย่างหนึ่งยายคนนี้ทอผ้าไม่เป็นด้วย แต่ทำทรงเหมือนยิบยิบจับจับทอผ้า เขาทำได้
พี่เหมียวรู้ได้ไงเพ่
โอ้โหไอ้ซ่อง มึงดูถูกกูซะแล้ว กูนี่แหละแฟนพันธุ์แท้เขมร ในงานที่แล้ว ยายคนนี้เขาก็สานเสื้อโชว์แล้วก็บอกว่าเป็นเสื้อเขมรโบราณ มีต้นกำเนิดมาจากเขมรต่อมางานเขมรครั้งที่แล้วนู้นยายคนนี้เขาก็ทำขนมจีน แล้วก็บอกว่าเขาเป็นเชฟตั้งแต่สมัยโบราณ แล้วขนมจีนก็กำเนิดมาจากเขมรแล้วงานนู้นอีกเขาก็บอกว่ายายคนนี้เป็นอดีตนางรำอัปสรา เคยเป็นนางรำอยู่ในวังเขมรส่วนอีกงานหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาเป็นประธานชุมชนเขมรอะไรสักอย่างนี้แหละ แล้วก็เอาเปลือกข้าวโพดมาย้อมสีแล้วก็เอามาพับดอกไม้ค่าย feel แบบงานโอท็อปอะมาครั้งนี้บอกว่าเป็นนักทอผ้าเขมรอีกเรือจะเชื่อ
พี่เหมียวเพ่นี่มันพริตตี้ฟรีแลนซ์รับจ้างงานเดินสายในเขมรชัดๆเลยนี่
นี่แหละคนรับงานเขมรโบราณ ตัวท็อปเลยกูจะบอกให้
แล้วคนเขมรเขาจำยายแกไม่ได้เหรอเพ่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหากินอยู่รอดมาถึงป่านนี้ได้อย่างไรทำไมจำเขาไม่ได้วะหรือว่าคนเขมรเขาเป็นสมองปะทอง เจอหน้าแล้วก็ลืม เจอหน้าแล้วก็ลืมวนอยู่ในอ่างอยู่งั้นแหละหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่บอก
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องจากเหตุการณ์ตึกถล่มในกรุงเทพมหานครนั้น ตอนนี้ก็ได้มีทีมจากต่างประเทศนั้นมาคอยช่วยสนับสนุนอย่างมากมาย อาทิเช่นสหรัฐอเมริกา อิสราเอล ญี่ปุ่น เป็นต้นนะ
แล้วเขมรเข้ามาช่วยอะไรบ้างวะ
ตอนนี้สิ่งที่พวกเขานั้นได้มาช่วยคือ ได้มารายงานข่าวภาคสนาม ให้คนในประเทศเขมรนั้นได้รับรู้ข่าวว่าตอนนี้ความคืบหน้ามีอะไรบ้างนะ เราก็ได้คอยประสานงานในพื้นที่ ว่ามีคนเขมรคนไหนได้สูญหายไปบ้าง แล้วเราคนเขมรที่ติดอยู่ภายในอาคารนั้นเป็นอย่างไรบ้าง สรุปคือ คอยประสานงานระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรในพื้นที่อยู่นะ
แม่สาวแว่นเขมร
พี่เหมียวเพ่ได้ฟังหรือเปล่าเพ่
อ๋อ ฮะ ไอ้จาดมันพูดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
សង្គ្រោះនិងខាងបងប្អូនដែលគាត់រុករកបងប្អូនពលករដែលគាត់ជាប់នៅខាងក្នុងតំណែងម៉ាក់អាគារហ្នឹងគឺពួកគាត់កំពុងតែសម្រាកឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នា។
เออสาวแว่นคนนี้เขาเป็นใครวะ เข้ามาจากสำนักข่าวเมียงพระนิวล่ะ
ใช่ที่ไหนละเพ่
อ้าว แล้วเขาเป็นใครวะ
เป็นคนที่ทางเอกราชทูตเขมรเขาให้มาติดตามข่าวมาประสานงานในพื้นที่เพ่
เฮ้ย บังเอิญจุง แต่ก่อนกูก็เป็นทูตเหมือนกัน
เขาทำงานให้กับสถานทูตเขมรเพ่แล้วพี่เหมียวเป็นทูตอะไรนี่
เมื่อก่อนกูเคยเป็นขี้ทูต
แล้วเหตุการณ์ตึกถล่มในประเทศไทย เราผู้คนในประเทศเขมรก็เลยช่วย
รีบบินมาช่วยคนเขมรที่ติดอยู่ในตึก
ไม่ใช่กับบอส
อ้าว แล้วเขาช่วยอะไรวะ
คนเขมรจึงช่วยแต่งเพลง ให้กับเหตุการณ์นี้นั่นเอง กับบทเพลงที่มีชื่อว่า อานิจจากรรมกรเขมร ไปรับฟังซิงเกิลตัวอย่างกันครับ เชิญครับ
សែនអនិច្ចាកម្មករប្រុសស្រី
ฮะ ให้กูฟังแค่นี้เนี่ยนะ
ลิขสิทธิ์มันแรงครับบอส
ฮะ เพลงมีลิขสิทธิ์อีกด้วย โอ้โหอานิจจาเขมรไม่ว่าจะงานแต่ง งานบวช งานศพ หรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ คุณเมืองจะแต่งเพลงให้กับทุกงานเลยหรือไงวะ
ไม่ได้เพ่ประเทศเขมรเป็นประเทศแห่งกวี นักแต่งเพลง ศิลปินเลยนี่
ประเทศแห่งนักแต่งเพลง หรือว่าประเทศแห่งนักก๊อปเพลงชาวบ้าน เอาดีๆ
และเรื่องสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องสุดเศร้าของเราชาวเขมรในตัวเมืองพนมเปญแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนอะนะในเมืองพนมเปญอ่านไม่ออกกับเหตุการณ์เกิดเพลิงไหม้เหมือนเดิม เป็นเพลิงไหม้ที่ติดกับชุมชน ในคืนของวันที่ 29 มีนาที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ยนะแล้วเจ้าหน้าที่เขมรนั้นก็เหมือนเดิม ได้ทำงานล่าช้ามาก อันนี้คนเขมรเขาบ่นนะที่ช้าก็ติดตรงที่ว่าจุดที่เพลิงไหม้นั้นไม่ได้ติดกับถนนทำให้เจ้าหน้าที่เขมรนั้นทำงานล่าช้า เพราะว่าสายดับเพลิงนั้นไปไม่ถึงที่เกิดเหตุนะแต่สุดท้ายไฟก็ไหม้บ้านไปแค่ 2-3 หลังเท่านั้น แต่ถ้าการดับเพลิงครั้งนี้เกิดไม่ทันการขึ้นมา หมู่บ้านในพนมเปญเกือบ100ฝรั่งจะต้องลุกเป็นทะเลเพลิงในประเทศเขมรกลางกรุงพนมเปญอย่างแน่นอน
เออ ถ้าสมมตินะ คิดเล่นๆ ถ้าสมมติเล่นๆ ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ในประเทศเขมรแล้วก็เป็นตัวเมืองพนมเปญด้วย ครั้งเนี้ยเกิดมีคนเขมรตุ๋ยขึ้นมา มึงว่าคนเขมรเขาจะว่าไงวะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนี่ เขาโทษประเทศไทยแน่นอนเลยเพ่
แล้วเขาจะอธิบายเหตุผลว่าอย่างไรวะ
พวกโจรเสียมทำให้เทพเทวดาอารักษ์ในประเทศเขมรเราโกรธนี่ แล้วความโกรธของเทพเทวดาเขมรจึงทำให้ไฟไหม้ในประเทศเขมรเพ่
ถ้าอย่างนั้นก็เทพเขมรโกรธเสียมเยอะๆ ไฟจะได้ไหม้เขมรไปเรื่อยๆ แบบเบอ
<laughs>
ก่อนจากกันไปในวันนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ใบมะกรูด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยเด้อ ส่วนคำคมคติเตือนใจ วันนี้ขอเสนอคำว่า ถ้าคุณรู้สึกแย่ ถ้าคุณรู้สึกท้อ ถ้าคุณไม่ไหว แต่แผ่นดินไหว สวัสดีครับ แม่แว่นสวยจริงๆ